สวัสดีครับ ผมนาย Ittipon lerkopats ครูประจำ วิทยาลัยเทคนิคนครนายกนะครับ ประจำสาขาช่างเชื่อมโลหะครับ สำหรับ การสรุปองค์ความรู้ที่ได้รับจากการฝึกประสบการณ์ประจำปี สองห้าหกแปด นะครับ ชื่อสถานประกอบการของผมนะครับบริษัท Indie Industry จำกัดนะครับ ตั้งอยู่บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการครับ บริษัท Indie Industry เนี่ยเป็นบริษัทที่ ให้บริการเกี่ยวกับการติดตั้งซ่อมแซม Maintenance พี เอ็ม เครื่องเชื่อมแล้วก็หุ่นยนต์อุตสาหกรรม นะครับแล้วก็เป็นงาน service บริการนะครับเป็นหลัก ลักษณะ รูปแบบขององค์กรนะครับก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจขนาดย่อยรายย่อยเลยครับนะมี พนักงานไม่มากครับก็ประมาณห้าคนในบริษัท ส่วนมากจะมีแต่พวกช่างเทคนิคนะครับแล้วก็ตัวเจ้าของตัวผู้ประกอบการเลย ระยะเวลาการฝึกประสบการณ์ของผมก็จะเริ่มวันที่สามสิบเอ็ด มีนา ถึงสี่เมษาแล้วก็ไปเริ่มอีกทีหนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาถึงสองพฤษภา นะครับ เนื่องจากว่าบริษัท เขาต้องการให้ไปฝึก ในช่วงสัปดาห์เต็มๆตลอดนะครับก็เลยกลายเป็นช่วงระยะเวลาการฝึกเป็นสองช่วงนะครับช่วงต้นการฝึก ประสบการณ์ที่ บริษัทก็จะเป็นช่วงของการ training จะเป็นส่วนใหญ่ช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกช่วงการ training เนี่ย ในช่วงสัปดาห์แรก จะมีการ training ในส่วนของไอ้ตัว safety นะครับแล้วก็วิธีการทำงานวิธี ขอเข้าไปทำงานในยัง พื้นที่ทำงานเนื่องจากบริษัทเนี้ยจะมีหน้าที่การทำลักษณะการทำงานหลักก็คือว่าไป พี เอ็ม ไป Maintenance Robot ที่ตั้งอยู่ในบริษัทของลูกค้าก็คือออกหน้างานเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีขั้นตอนการปฏิบัติเขาอยู่เขาก็จะ training ในส่วนของเรื่องนี้ ให้ค่อนข้างจะเข้มนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ จำเป็นเป็นอย่างยิ่งเลยของบริษัทที่เขา ที่ตัวข้าพเจ้าต้องทำก็คือว่า ก่อนที่ช่วงช่วงต้นช่วงต้นของการฝึกประสบการณ์เนี่ย เขาขอให้ไปทดสอบก่อนเลย ผมก็เลยต้องหาที่ทดสอบ ก่อนที่จะเรียกว่า เริ่มทำงานเริ่มฝึกประสบการณ์กับบริษัท กับบริษัทเลยนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการเอกสารตัว ผ่าน ผ่านตัวผ่าน ตัวตัวเอกสารความรู้ครับจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานผมก็เลยต้องเข้าไปทดสอบ ฝีมือแรงงานก่อนเลยก่อนที่จะเข้าไป รับการฝึกประสบการณ์กับบริษัทนี้เนื่องจากว่า อืม บางทีเนี่ยไอ้พื้นฐานเราไม่มีนะเขาก็เลยให้ไล่เราไปจัดการเรื่องพื้นฐานเราให้เรียบร้อยแล้วก่อน ก่อนที่เราจะมา training ในส่วนของตัวการซ่อม robot หรือว่าการควบคุมไอ้ robot พวกนี้นะครับ อืม ในส่วนของทักษะความรู้ที่ได้รับจาก สถานประกอบการนะครับ สถานประกอบการเป็นสถานประกอบการที่ใช้เทคโนโลยีงานเชื่อมค่อนข้างสมัยใหม่ ก็คือว่าเออเป็นการเชื่อมด้วยหุ่นยนต์ การติดตั้ง เครื่องเชื่อมด้วยหุ่นยนต์ และการ maintenance เครื่องเชื่อมเป็นหลัก ก็จะได้รับความรู้เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับงานเชื่อมค่อนข้างมากเลย เพราะส่วนตัวแล้วปกติการฝึกอบรมที่ที่เคยเคยทำกันที่เคยปฏิบัติกัน ก็จะเป็นแค่การเอ่อเรียกว่าพื้นฐานการควบคุม การใช้งานเป็นหลักจะไม่มีถึงขนาดขั้นการซ่อมบำรุง ก็จะได้รับความรู้ในการซ่อมบำรุง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเชื่อม แล้วก็หุ่นยนต์เชื่อมอุตสาหกรรม การ พี เอ็ม หุ่นยนต์ การ พี เอ็ม เครื่องเชื่อมพวกเนี้ยได้รับความรู้พวกนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็แนวทางกระบวนการการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน เนื่องจากว่า ตอนที่ไปฝึกงานเนี่ยจะได้รับความรู้ในส่วนของการ maintenance ในส่วนของเครื่องเชื่อม ในส่วนของ robot เชื่อมเป็นส่วนใหญ่ ก็สามารถเอาพวก ทักษะความรู้องค์ความรู้พวกนี้ที่ได้รับจากสถานประกอบการเนี่ยมาปรับปรุงในหลักสูตรรายวิชาของ เอ่อวิชางานเชื่อมด้วยหุ่นยนต์ วิชา งานเชื่อมต่างๆเนี่ยเอาพวกวิธีการซ่อมแซมรักษาเครื่องเชื่อมเนี่ยไปปรับปรุงไปแทรกอยู่ในแผนการเรียนได้เลย และอีกอย่างหนึ่งเออก็ ทางครุภัณฑ์ทางวิทยาลัยครุภัณฑ์ในสถานประกอบการครุภัณฑ์ในตัว เอ่อที่เราใช้งานอยู่ในวิทยาลัยของเราเนี่ยก็จะหลักๆก็คล้ายๆกัน ก็จะเอาวิธีการในสถานประกอบการในการ maintenance พวกเครื่องเชื่อม maintenance หุ่นยนต์ เอามาใช้ปรับปรุง maintenance ตัวครุภัณฑ์ในวิทยาลัยได้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับในกระบวนการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียนได้นะครับ ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดกับผู้เรียนนะครับเนื่องจากว่าตัวในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นกลุ่มของ เอ่อเครื่องเชื่อมและหุ่นยนต์เนี่ย ทุกโรงงานเรียกว่าทุกโรงงานที่มีหุ่นยนต์เชื่อมอยู่ก็จะมีช่างประจำประจำหุ่นยนต์ของของตัวเอง แต่ส่วนมากช่างประจำหุ่นยนต์พวกนี้ ก็จะมีพื้นฐานแค่การขับการควบคุมการควบคุมหุ่นยนต์ให้มันทำงานได้ จะไม่มีพื้นฐานด้านการซ่อมบำรุงเลย เนื่องจากว่าเอ่ออาจจะเป็นเพราะเรื่องของการอบรมในช่วง ในช่วงของติดตั้งเนี่ยเขาอาจจะอบรมแค่เฉพาะเรื่องการ เรื่องการใช้งานให้ จะส่วนมากจะไม่มีการอบรมในส่วนของการซ่อมบำรุงรักษาให้ นะครับอ่ะ ไอ พอเกิดแบบนี้ขึ้น ช่างเวลา หุ่นยนต์หรือ robot เชื่อมมีปัญหาเนี่ยในโรงงานส่วนมากก็จะต้องตามต้องตามอย่างเดียวเลย ต้องตามบริษัทเข้ามา maintenance ก็จะเสียเวลาในส่วนของงานตรงนั้นไปนะครับอ่ะ ก็ทำให้ทุกๆบริษัทตอนนี้ต้องการช่าง maintenance ในส่วนของตัว robot และหุ่นยนต์เป็นของตัวเองไว้กับบริษัท ซึ่งข้อดีของการไปฝึกครั้งนี้ก็คือว่าเราสามารถฝึก ทักษะในส่วนของการ maintenance หุ่นยนต์เนี่ยในการซ่อมบำรุงรักษาหุ่นยนต์เนี่ยให้กับตัวนักศึกษาเราเพื่อเอาไปใช้งานเพื่อเอาไปทำงานในด้านการซ่อมบำรุงรักษาหุ่นยนต์ในการ พี เอ็ม หุ่นยนต์เนี่ยค่อนข้างได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ เอ่อแล้วก็ตัวแนวทางกระบวนการในเครือข่ายนะครับการขยายเครือข่ายเอ่อเนื่องจากว่าช่วงฝึกประสบการณ์เนี่ยจะค่อนข้างเรียกว่าออก หน้างานบ่อยก็จะเจอพวกลูกค้าของทางบริษัทบ่อยเนื่องจากว่าต้องเป็นการเข้าไปซ่อมบำรุงรักษาหุ่นเอ่อเป็นการ พี เอ็ม หุ่นยนต์ ที่บริษัทต่างๆก็จะได้คอนแทคในส่วนของเอ่อตัวหัวหน้างานของบริษัทนั้นๆที่มีหุ่นยนต์ประจำอยู่เราก็สามารถเอ่อข้อดีก็คือว่าเราสามารถฝึกนักศึกษาเราฝึกนักเรียนเรานักศึกษาเราเนี่ยส่งไปฝึกงานที่บริษัทต่างๆที่มีหุ่นยนต์พวกนั้นประจำอยู่ ซึ่งเราก็เรียกว่าสามารถค่อนข้างจะการันตีได้เลยว่านักเรียนนักศึกษาเราก็สามารถเข้าไปทำงานในหุ่นยนต์ หรือว่าอุปกรณ์พวกนั้นได้นะครับ อืมการเรียนรู้ที่ได้รับจากการ ทดสอบนะครับอ่ะของการทดสอบในส่วนของข้าพเจ้านะครับอ่ะ เอ่อจะทดสอบเข้า เข้ารับการทดสอบกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับอ่าในสาขาของหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์เชื่อมอัตโนมัติอุตสาหกรรมก็จะเป็นการทดสอบการควบคุม หุ่นยนต์ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทางสถานประกอบการที่เข้ารับการฝึกเขาต้องการตั้งแต่แรกก็คือว่าเขาต้องการให้เราไปปูพื้นมาก่อนแล้วค่อยมาฝึกงานกับเขา ซึ่งก็ อยู่ในกระบวนการที่ข้าพเจ้าได้วางแผนไว้ตั้งแต่ตอนตอนขอเข้าย้ายเข้าฝึกแล้วนะครับ ก็คือสาขาที่เข้ารับการทดสอบจะเป็นสาขาผู้ควบคุมระบบงานเชื่อมนะครับด้วยหุ่นยนต์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคหนึ่งสมุทรปราการนะครับผลการฝึกก็ผ่านการทดสอบนะครับการทดสอบทำไปเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับก็คือช่วงช่วงที่ฝึกงานได้แค่ สามสี่ วันแรกก็เข้ารับการทดสอบเลยเพื่อจะเอาเอกสารไปยืนยันกับตัวสถานประกอบการที่เข้ารับการ ฝึกอบรมนะครับ ว่าหนึ่งเรามีพื้นฐานพอที่จะ ให้เขา เอ่อฝึกต่อฝึกเราต่อได้แล้วก็ออกไปทำงานให้เขาได้นะครับ อ่าครับอ่าสำหรับเอ่อองค์ความสรุปองค์ความรู้นะครับจากการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับข้าพเจ้านาย Ittipon lerkopats นะครับครูประจำวิทยาลัยเทคนิคนครนายกครับสังกัด แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะครับขอบคุณครับ